ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร
พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ผอ.ศบค.ส่วนหน้าลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อชี้แจงปัจจัยของความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์การแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีที่ปรึกษาสปก.ศบค.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประธานการประชุมณห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนราธิวาสชั้นห้าโดยมีนายไพโรจน์จริตงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสให้การต้อนรับทั้งนี้ในที่ประชุมร่วมด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและพื้นที่จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยศูนย์บูรณาการการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบคส่วนหน้าจัดการประชุมคณะกรรมการจังหวัดเพื่อชี้แจงปัจจัยของความสำเร็จในการบูรณาการทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนภาคเอกชนภาคประชาสังคมและภาคเอกชนประเด็นการประชุมในวันนี้ประกอบไปด้วยเรื่องเร่งรัดการบูรณาการทุกภาคส่วนในพื้นที่ในการทำงานร่วมกันอย่างประสานโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางแต่ละหน่วยงานไม่ควรกำหนดมาตรการเพิ่มเติมให้ประชาชนปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของรัฐมากเกินความจำเป็นแต่ควรคิดมาตรการที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตประชาชนให้มากจึงได้รับความร่วมมือจากประชาชนมากขึ้นนอกจากนี้ยังได้มีการสรุปสถานการณ์และข้อเสนอแนะสถานการณ์ผู้ติดเชื้อจังหวัดยะลานราธิวาสปัตตานีสตูลมีแนวโน้มลดลงส่วนจังหวัดสงขลายังทรงตัวทุกจังหวัดจัดทำและดำเนินการตามแผนปฏิบัติการเพื่อเตรียมความพร้อมเปิดอำเภอนำร่องการท่องเที่ยว หนึ่ง เน้นกำกับติดตามมาตรการ วี ยู ซี เอ สอง เฝ้าระวังตรวจจับการระบาดในกิจกรรมรวมกลุ่ม สาม โรงงานค้นหาเชิงรุกด้วย ซี ซี อาร์ ที บวก เอ ที เค Screening สี่ เร่งรัดฉีดวัคซีนกลุ่ม หกศูนย์แปด ห้า สื่อสารป้องกันตนเองด้วย Universal Prevention ฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านจัดตั้งทีมผู้ตรวจการเพื่อควบคุมกำกับมาตรการ COVID Free Setting ในพื้นที่ของตนเองโดยอิงตามบริบทของพื้นที่ฝ่ายความมั่นคงเน้นการเฝ้าระวังติดตามผู้เดินทางเข้าประเทศโดยเฉพาะตามแนวชายแดนการลักลอบเข้าเมืองรวมถึงการเฝ้าระวังกลุ่มแรงงานต่างด้าวเพื่อเฝ้าระวังเชื้อกลายพันธุ์โอไมครอน พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์กล่าวว่าในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้มีนโยบายการเปิดพรมแดนในส่วนของประชาชนที่ยากที่สุดต้องอาศัยภาคประชาสังคมจากการประชุมทุกครั้งกรรมการทุกท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีคาดหวังว่าปีใหม่น่าจะมีของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนเรียนไว้ว่า สิบหก ธันวาคมที่ว่าเปิดประเทศได้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณวันนั้นถ้าดีที่สุดก็เปิดพรมแดนไทยมาเลเซียแต่ดูจากสถานการณ์ต่างๆไม่น่าจะเปิดประเทศปัจจุบันสี่จังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสเมื่อวันที่หนึ่งได้ลดระดับจากสีแดงเข้มมาเป็นสีแดงถ้าไม่มีเคอร์ฟิวแล้วสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้สิบหกธันวาคมนี้น่าจะเป็นสีเหลืองได้จากแรงขับเคลื่อนปัจจุบันไปได้ถึงสีส้มแน่นอนแต่ความต้องการคือให้บางเมืองเป็นสีฟ้านอกจากนี้ได้กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีห่วงใยในนโยบายว่าให้หาโอกาสมาเยี่ยมเยือนข้าราชการและประชาชนในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้จากการได้พูดคุยกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็พบว่าทุกส่วนในพื้นที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและตั้งใจในการที่จะขับเคลื่อนการควบคุมดูแลไม่ให้โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดไปมากกว่านี้จากการประเมินสถานการณ์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆคาดว่าก่อนปีใหม่น่าจะมีข่าวดีให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรก็ตามขอความร่วมมือต่อไปในเรื่องของมาตรการต่างๆและการป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในพื้นที่
ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร